คอนเทนต์ของเราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเล่น combo skill ที่เป็น skill ตัวละครแบบปลุกพลังเท่านั้นนะฮะอันแน่ปล่อยซาติโน่ไว้เหมือนเนียนอะไป อ่าฮะเสียง warp ทำเนียนวิ่งหนีแล้วก็มา warp หลอย นี่ไงโดน damage 500แต่ไม่ตายเดี๋ยว warp ไปเลยปุ๊บ Enderman โอเคหมวกฟาง snipe แรชาร์จ โอเคโดนลากหัวอีก8ไป โผล่มาอย่างนี้ไปเลยล็อกหัวนะ GM อย่าแบนผมนะครับอันนี้มันเป็นสูตรที่ผมคิดค้นมาเองนะครับ ไปเลย2ตัว คอนเทนต์ของเราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเล่น combo skill ที่เป็น skill ตัวละครแบบปลุกพลังเท่านั้นนะฮะผมไม่รู้ว่า skill ตัวละครพวกนี้เขาเรียกว่าปลุกพลังหรือว่า skill ตื่นก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ความสามารถของ skill ตัวละครพวกนี้นะฮะจะดีกว่าแบบธรรมดาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะก็คือมันเป็นแบบโหดขึ้นเอาง่ายๆเราก็เลยจัดมาอยู่ในเซตเดียวกันแบบนี้เลยนะฮะเมืองที่เราลงเมืองแรกก็พีคเหมือนเดิมนะเมืองอื่นคือมันไม่มีคนไงผมก็เลยไม่เลือกที่จะลงนะฮะหรือใครอยากเห็นผมลงเมืองไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะฮะคือแบบผมไม่อยากลงเมืองอื่นเพราะว่ามัน boost kill เยอะไม่ได้อะแต่ถ้าทุกคนไม่ซีเรียสเรื่อง kill เยอะก็จะลงเมืองอื่นให้ละกันในคลิปวิดีโอหน้า ไปเอาหมวยลำเคนลาก่อนนะเสื้อแดงก็ต้องโดน damage หัวแดงนะ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
ข้างหน้านี้เหมือนจะเป็นไข่รอดเลยใช่ไข่รอดไหมวะตัวใหม่เพิ่งอัพมาเนี่ยคนเนี่ยใช้กันอย่างเยอะนะ ไปเลยจ้ะพ่อไข่รอดลาก่อนนะจ๊ะโอ้โหพาคาตานะมาด้วยนะแล้วก็มีปืนติดพิษ VS นะฮะมาตอนนี้เราได้มา2 kill ละคนก็ถือว่าเยอะนะใน map นี้บางทีเนี่ยกดมาคนใน map มี45บางทีก็ต้องกดออกยอมเสียแรงนะแต่วันนี้เรากดมาน่าจะมีคนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ50กว่าคนนะก็ถือว่าเป็นจำนวนคนที่เยอะพอสมควรทำให้เราที่จะมีโอกาส boost kill ได้ถึงประมาณ30นะ ไหนๆ combo skill ก็เป็นแนวตื่นแบบนี้ละผมขอยิงให้ได้สัก30ละกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงเขาวงกตนี้ดีกว่าอาจจะมีVSS ด้วยกับ AK อย่าเพิ่งยิงกันนะเพื่อน ไปเลย ไปเลยนะขอลาดนะเจ้าตัวละครไฮยาโตะ ใช่ไฮยาโตะไหมวะไม่น่าจะใช่นะอาจจะเป็นแอนดูไม่ก็เป็นทัตสึยะนะฮะแต่เราลาดโมโคมาละ เขาน่าจะด่าเรานะว่าไม่มีปัญญายิงไงมาลาดทำไมก็นายสู้เราไม่ได้นายก็ต้องตายไปตามระเบียบนะเพื่อนโอเคตรงโดรนนี้เหมือนจะมีคนหนึ่งแต่ไม่รู้วิ่งไปใส่แล้วอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงเจ๊เคลลี่หันมาเร็วเจ๊ เอาแล้วมาต่อยทำไมเนี่ยเจ๊ คือเจ๊ไม่ได้สับปืนใช่ไหม แต่ก็ถือว่าลาก่อนนะเจ๊นะแล้วใครมันขับรถมาเนี่ยรำคาญเหลือเกินขอจัดการเลยแล้วกันนะถือว่าเราจะล้างแค้นแทนเจ้าเคลลี่คนเมื่อกี้นะ ขับมาในนี้เลยเหรอเพื่อน ไปล่วงเลยนะจ๊ะเพื่อนเดี๋ยวเราให้นายดูสิ่งที่พิเศษอาล้ำค่าที่สุดนะเพื่อนนายอยากดูไหม เอาไปขี้ใส่ดากเลย <laughs> คืออะไรวะขี้ออกดากให้ดูเลยนะใครที่อยากรู้วิธีการทำสเต็ปนี้ก็ผมไม่บอกหรอกเพราะว่ามันเป็นความลับนะ เดี๋ยวทุกคนจะไปทำตามกันแล้วก็โดนอัดคลิปลง TikTok ประจานนะไม่ได้นะถ้าเกิดเขาจะประจานก็ประจานผมคนเดียวแล้วกันนะว่าเอ้ยไอตัวนี้มันยิงเราตายแล้วมันขี้ใส่ <laughs> แต่ขี้มันออกมาได้นะผมจะขี้ให้ดูเลยนะแต่ว่าตัวละครใน Free Fire มันขี้ไม่ได้นะขึ้นรถเลยแล้วก็รถติดไปแล้ว <laughs> บั๊กเนี่ยไม่แก้สักทีนะ GM หาแต่เงินเข้ากระเป๋าอุ้ย เป็นงานว่ะแน่ชุดซาติโน่ด้วย ใช่ไหมวะ อันแน่ปล่อยซาติโน่ไว้เหมือนเนียนอะไป อ่าฮะเสียง warp ทำเนียนวิ่งหนีแล้วก็มา warp หลอย มาใช้สูตรนี้ไม่ได้ผลแล้วเอาระเบิดไป นี่ไง คิดจะใช้สูตรที่เราเคยใช้มันบ่ได้นะเพื่อนนะสูตรนี้เราเคยใช้มาก่อนนะ เอาไปขี้ใส่เลย <laughs> เขายังดูเราอยู่ด้วยนะเพื่อนสูตรนี้ใช้ไม่ได้ผลเพราะว่าเราเคยใช้มาก่อนแล้วในคลิปวิดีโอที่ทำภารกิจจากของบ้านแอลมังรู้สึกคลิปนั้นคือแบบเราโชว์ประสิทธิภาพของซาติโน่ได้แบบโคตรโกงนะในคลิปวิดีโอหน้าใครอยากเห็นผมเล่นซาติโน่อีกแล้วลิ้นจะพันทำไมเนี่ยใครอยาก ในคลิปหน้าใครอยากเห็นผมเล่นซาติโน่อีกแบบเทพๆฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยโอเคไหมหรือว่าในคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกไว้แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วอ่ะคือแบบไม่รู้จะคิดอะไรแล้วอ่ะชนก่อนเลยข้างหน้าเอ้า มันทะลุได้ไง ไปลาก่อน เอา ไปนะอันนี้น่าจะเป็นโปรหรือเปล่าชนแล้วมันไม่ทะลุได้ยังไงอ่ะคนตัดย้อนไปดูเร็ว มันไม่ทะลุได้ยังไงวะ คืออะไรไม่รู้มันชนแล้วแบบ damage มันไม่ขึ้นมันทะลุไปเลยอ่ะอันนี้น่าจะเปิดโปรแบบยิงไม่เข้าหรือเปล่าแล้วก็รถชนไม่ตายนะแต่ก็สู้ปืน snipe เราไม่ได้หรอก วันนี้เราขอมาเล่น snipe แล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นมาหลายคลิปแล้วนะฮะหลายคลิปจริงไหมไม่รู้นะกว่าจะได้ลงคลิปไม่รู้ชาติไหนนะ เดี๋ยวเราลงไปสำรวจที่โพชิกิดีกว่าว่ามีคนจะซุกกันอยู่หรือเปล่าตรงที่เรา mark นะฮะผมคิดว่าน่าจะมีนู่นไงมีคนมาเป็นเด็กแว้นเหมือนเรานะเราจะมาแย่งที่ทำมาหากินกันไม่ได้แล้วใครมันมายืนเลือกอะไรตรงนี้ล่ะ ไปเลือกสนานเลยนายคิดว่านายเข้าเซเว่นหรือยังไง โอเคโดนไป โอเคล่วงในบ้านมีอีก เอาชุดไก่อย่างนี้เอ้ย ทัตสึยะ ปืนพกเหรอจ้าอันนี้น่าจะเพิ่งชุบมาจากบัตร400ไม่ก็ให้เพื่อนชุบที่วงมานะ ปืนก็เลยเป็นปืนพกไข่รอด ไปตายซะไข่รอดตัวละครใหม่เนี่ยใช้กันในควักเลยนะตัวนี้ พูดมาตั้งนานถึงประมาณน่าจะคือคลิปแล้วนะลืมบอกเลยว่าคอมโบตื่นเราเอาอะไรมาบ้าง โอเคซ้ำไขรอดไปก่อนเลย สำหรับตัวละครกดใช้ตัวแรกนะฮะเราก็พา skill A ล็อกมานะฮะความสามารถก็คือเมื่อเรากดใช้นะฮะเราจะได้เลือดขึ้นมานิดหน่อยนะฮะประมาณ30หน่วยนะฮะถ้าเกิดเลือดขึ้นเต็มแล้วก็จะทำให้เราวิ่งไวในชั่วขณะด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิด นี่ไงถ้าเกิดเราเจอคนเราก็ต้องยิงนะฮะ <laughs> เมื่อกี้จะพูดว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวละครตื่นเนี่ยมันน่าจะเหมือนจากธรรมดานะฮะเหมือนตัวธรรมดาดิแต่ว่าความสามารถมันจะเพิ่มมาตรงที่มันจะ drop เหมือนเป็นไข่ให้เราเก็บเพื่อนก็สามารถมาเก็บ unlock ของเราไปใช้ได้นะฮะส่วนตัวละครที่2ก็จะเป็นแอนดูตื่นนะฮะความสามารถก็คือจะถึกกว่าเดิมและก็หากมีเพื่อนใส่มาด้วยเนี่ยเราก็จะถึกขึ้นด้วยนะถ้าเกิดเราเล่น2คนขึ้นไปนะแล้วก็พายดูตื่นมา2คนส่วนตัวละครโมโคเนี่ยความสามารถ <laughs> เสียงหายว้าวด้านหน้ามีคนเดี๋ยวขอยิงก่อนเดี๋ยวค่อยโม้เรื่องโมโคชุบไปเจ้โอเคชุบละ ลาก่อนนะเจ้ นะเปิดมาอย่างนี้ก็สวยเลย สำหรับตัวละครโมโคนะฮะความสามารถก็คือเมื่อยิงแล้วเราก็จะเปิด mark ศัตรูได้นะฮะแล้วก็หากมันเป็นตัวละครตื่นเมื่อไหร่ความสามารถก็จะโกงขึ้นตรงที่หากศัตรูวิ่งอยู่ mark จะอยู่นานมากกว่าเดิมนะฮะโอเคส่วนตัวละครที่4ก็จะเป็นเคลลี่นะฮะเราก็รู้ๆกันนะฮะว่าเคลลี่ก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยวิ่งไวขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็น combo ตื่นเนี่ยคืออะไรวะเป็น skill ตื่นเนี่ยมันจะมีปุ่มยิงอ่ะมันจะเป็นสีแบบปุ่มไฟอ่ะทุกคนเคยสังเกตไหมว่าปุ่มมันจะเป็นไฟนะฮะ damage ที่เรายิงเข้านัดแรกน่าจะแรงขึ้นนะฮะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวค่อยให้คนตัดขึ้นให้ดูแล้วกันนะฮะว่าปุ่มยิงเป็นไฟมันเป็นยังไงนะมันจะออกเป็นสีส้มๆแดงๆอ่ะมันก็จะยิงแรงขึ้นประมาณ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์น่ะแต่ว่าผมรู้สึกไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะแล้วตรงนี้มันจะมีคน ไปยิงเลย อ้าวทำไมไม่ตายหรือว่าโซเนียวะ ไม่ใช่โซเนียเหรอล่วงไปนะโดน damage 500แต่ไม่ตายเดี๋ยว warp ไปเลยปุ๊บ Enderman โอเคหมวกฟางเหลือคนหนึ่งออกมา snipe แรชาร์จ โอเคโดนลากหัวยิง8ไปนะสองปืนนี้คือเป็นปืนที่ถ้าจับทีไรเนี่ยโอกาสชนะคือโคตรสูงนะปืนชาร์จไม่ต้องมีก็ได้มีแต่ซองพวกโง่ก็พอนะ แล้วข้างหลังนี้ไม่ใช่ตัวที่เรายิงไว้หรอหรือว่ามันมีหลายตัวก็ไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวเราปล่อยเขาให้มีชีวิตรอดแล้วกันนะ ผมจะไม่ออกไปนอกวงละเพราะว่าน่าจะเสียเวลาน่าดู เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนมาเล่นลูกซองดีกว่านะสไนรู้สึกว่าเล่นไปหลายคลิปละเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแต่ลูกซองก็เล่นหลายคลิปนะแต่ก็นะก็อยากเล่นลูกซองใครจะทำไมอะสไนยิงได้มา18 kill แล้วก็ถือว่าเยอะแล้วนะก็ยิงสลับกับยิง8แต่ว่าสไนเนี่ยน่าจะเป็นปืนที่ยิงได้เยอะที่สุดใน map นี้นะฮะ โอเคข้างหน้านี้เข้าวงมาเพื่อนเราจะไม่ทำร้ายนาย แต่ถ้านายยืนอย่างนี้ ไปโดนลูกนั่งไปสู่ step ลับในตำนานนะฮะถือว่าเป็น step ที่ถือว่าโคตรโกงสำหรับใครที่ทำไม่ได้นะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าอันนี้มันคือเหมือนการโปรอ่ะคือเราซูม scope ไปปุ๊บมันจะโดนล็อกหัวเลยไงแต่ผมจะใช้แค่บางจังหวะนะฮะเพราะว่าได้ใช้ทุกตอนเลยคือ GM เขาจะแบนผมได้ไงมันจะดูแบบโกงผู้เล่นอื่นเกินไปนะยิ่งถ้า GM มาดูคลิปเนี่ยโอ้โหไอ้นี่มันโปรยิงโดนแต่หัวล็อกอย่างเดียว นะข้างหน้านี้โอเคยิงเปิดจุดก่อนอู้ข้างหน้านี้เหมือนจะมีคนชุบกันเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาชุบไปก่อนใช่ไหมวะเขามาชุบไหมวะไม่รู้นะแต่น่าจะมาชุบแหละ ไปล่วงเลยไม่ไปชุบเพื่อนอย่างนี้ถือว่าเป็นการทรยศเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะสั่งสอนนายเองว่าการทรยศเพื่อนมันเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้แหละนายก็เสียชีวิตไปนะ อ้าวนี่มันตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไปเลยซานติโน่เดี๋ยวเข้าวงก่อนยาจะไม่มีแล้ว อุ้ย ใครมันใช้อันนี้วะเอเคส ไปลาก่อนนะอันนี้น่าจะใช้พาราเฟลนะนี่ทุกคนเห็นไหมมีไข่เอล็อกตั้งอยู่ข้างหน้ามันเป็นเหมือนตัวละครแบบเพลงๆอ่ะ มันเป็น skill แบบเพลงๆให้เราเอาตัวละครเราไปกดรับมา แล้วทำไมพูดแล้วมันติดอ่างลิ้นพันเนี่ยใครมีวิธีแก้ลิ้นพันบ้างนะสอนผมหน่อยพูดทีไรลิ้นพันตลอดเลยหรือว่าผมต้องพูดช้าๆวะถ้าเกิดผมพูดช้าๆมันน่าจะลิ้นไม่พันนะฮะเพราะว่าสมองเราจะประมวลคำพูดที่ต้องใช้ได้ทันนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพูดช้าๆให้นะครับด้านหน้านี้เหมือนจะมีคนนะครับน้องๆ อุ้ยใครเป็นน้องพี่ใช่ไหมคนดูบอกไปล่วงเลยโดน step alligator ของเราไป เอ้าไม่ล่วงหรอวะเดี๋ยวเราพูดเร็วๆไม่ได้เราต้องพูดช้าๆมาครับน้องๆเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูเลยนะครับ อุ้ยเขาวิ่งไปแล้ววิ่งไปไหนอะไม่รู้ โผล่มาอย่างนี้ไปเลยล็อกหัวนะ GM อย่าแบนผมนะครับอันนี้มันเป็นสูตรที่ผมคิดค้นมาเองนะครับ ไปเลย2ตัวข้างหน้ามันจะมีอีก เราลืมไปเราต้องพูดช้าๆนี่หว่าเดี๋ยวลิ้นจะพันคนดูจะไม่ชอบใช่ไหมอันไหนที่เป็นลิ้นพันแทรกก็ตัดออกแล้วกันนะเผื่อใครไม่รู้นะคนตัดเราชื่อแทรก โอ้โหไม่โดนอ่ะแล้วใครขับรถมาเนี่ย มาลงรถมาอย่างนี้ไข่รอดไข่รอดอีกแล้วอ่ะ อ้าวเป่าทำไมไม่ล็อกอ่ะลืมเปิดโปรขอโทษ เดี๋ยวซ้ำก่อนเจ้าไข่รอด อันนี้คือตัวซ้ำหรือเปล่าเนี่ยไข่รอดเนี่ยเจอโคตรบ่อยนะอันนี้คือแผ่นมันเพิ่งอัพมาแล้วก็มีไข่รอดเข้ามานะคนก็เลยใช้กันแบบให้ควักเลยแต่วันนี้เรามีแอนดูถึกไม่ต้องกลัวไข่รอดนะ ข้างบนนี้อันนี้มันตัวเดิมหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะตัวเดิมกับตัวที่เราชนแล้วมันไม่ตายอ่ะใช่ไหมวะใช่เลยเนี่ยจำเสื้อได้เลยเนี่ย ไปเลยจ้ะ โอเคล่วงอย่างนี้ล้านเลยละกันนะจ๊ะน่าจะโกรธแล้วแหละนะโกรธก็มาวัดกับเราเลยเพื่อนอ้าวโกรธแล้วเหรอจ๊ะ ไข่รอดอีกแล้ว มา เดี๋ยวซ้ำก่อนมาไข่รอด แป๊บนึงรีแม็กก่อน ไปเลยไข่รอดทำไมถึกจัง โอเคล่วงไข่รอดแล้วใครมาขับรถมาวะเนี่ยต้องระวังนะเพราะว่ารถน่าจะแรง อยู่ไหนอะเมื่อกี้เหมือนจะมีคนนี่ไง โอเคล่วงได้มา นี่ไงมาหลอยอะไรตอนนี้ล่ะกำลังจะคุยกับคนดูเลย ตอนนี้ได้มา30 kill แล้วคลิปนี้เราผ่านแล้วว่ะนะถ้าเกิดผมกระโดดตกเขาตายตอนนี้ผมก็เอาไปลงอยู่ดีนะคลิปมันได้30 kill แล้วแต่ผมว่าน่าจะมีโอกาสถึงประมาณ33นะถ้าเกิดเขาไม่ยิงกันตายหมดอ้าวเรียบร้อย โดน RKO ยิงไปนะ IUK คือใครเดี๋ยวเราจะไปจัดการนายโดนเราแน่รอก่อนมาวัดกันได้ขอไม่หลอยดากก็พอเดี๋ยวเราจะโชว์สเต็ปลุกนั่งยิงหัวแบบล็อกหัวคมๆให้นายได้ดูมาวัดกันเลยว่าใครเล็ก หมายถึงปืนนะวันนี้เราพาปืนกระบอกเล็กคู่กับกระบอกใหญ่มานะเหลือ3คนแล้วเขาไปนั่งแอบอยู่ตรงไหนเนี่ย น่าจะอยู่ตรงเคลาตันนะโอ้โห แทบจะไม่ได้เดินมาเลยนะแถวนี้เพราะว่ามันเป็นเมืองที่แบบ ของมันน้อยเกินอ่ะต้องไปเคปทาวอ่ะของจะเยอะมากเลยเมื่อก่อนผมชอบลงมากนะเวลาไต่แรงโอเคนี่ไงรถน่าจะเป็นของตัวที่เรายิงตายเมื่อกี้ตอนนี้เหลือ2คนแล้วว่าอยู่ไหนอ่ะอีกคนนึงไม่รู้ว่าตายไปตอนไหนนะไม่ได้สังเกต หายไปไหนอ่ะเพื่อนออกมาเร็วเพื่อน เพื่อนอุ๊ยนี่ไงรถ ใช่รถไหมวะผมว่าอยู่แถวนี้เลยว่ะ เพราะว่ามันไม่น่าจะมีที่แอบเอ้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไร
มาเก็บของจากห้องน้ำทั้งเกมเหรอจ๊ะเพื่อนเอาไปเลยหยอกล้อหน่อยละกันวันช็อต โอเคล่วงนะก็ได้มา31 kill นะฮะสำหรับ combo skill ที่เป็น skill ตัวละครแบบปลุกพลังหรือว่า skill ตื่นเท่านั้นนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าอยากเห็นผมมาทำคอนเทนต์แบบไหนอีกก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมคิดไม่ออกแล้วครับสมองคือตันแล้วอะนะถ้าเกิดทุกคนไม่ช่วยเม้นผมจะไม่ทำคลิปต่อแล้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นช่วยกันคิดคอนเทนต์บอกผมมาเลยนะ